สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อย จะมาทำคลิป เกี่ยวกับ มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวที่เราเอากะทิแกงกันนี่แหละ มะพร้าว มะพร้าว ทั้งต้นเลยนะเพื่อนๆ ตั้งแต่ บนปลาย ลงมาทั้งต้น มีประโยชน์หมด ขายได้หมด <laughs> เนี่ย ทางมันก็ นะ ทางมันพอเวลาแห้ง มันจะหล่นลงมา พอหล่นลงมา เราก็ฟัน ฟันเอาก้านเล็กๆมัน เหลาก้านเล็กๆมัน ถ้าเยอะๆเราก็ขาย เขาซื้อนะเพื่อนๆเขารับซื้อก้านมะพร้าว โลละสิบเจ็ดบาทนะตอนนี้ มันขายได้ทั้งต้นนะมะพร้าวมันมีมันมีประโยชน์นะ แกงก็ได้ ทำขนมก็ได้ แล้วทางของมันก็ยังขายได้อีก ลูกของมันก็ขายได้ และเปลือก เปลือกที่เขาปอกอะเพื่อนๆ เปลือกมะพร้าวก็ขายได้นะ แล้วก็ไอ้กะลาที่ว่าเขาขูด เขาขูดเอาไอ้เนื้อออกแล้วนะกะลามันก็ขายได้อีกอะ ถ้าไม่ขายก็เราเอามาเผาถ่านก็เอาเป็นถ่านใช้ได้อีก และถ่านก็แรงด้วยเพื่อนๆ เคยทำไหม ป้าต๋อยเคยทำมาหมดแล้ว <laughs> เอากะลามะพร้าวมาเผาถ่านใช้อย่างดีเลย ทางก็เหลาก้านขาย แล้วก็ต้น ต้นมัน ต้นมันนี่เขาก็ขายได้นะ มีคนซื้อ เลื่อยเอาไปทำ กระหน่ำเอาไปทำร้านเอาไปทำโต๊ะอะไรแบบนี้ ขายได้ทุกอย่างมะพร้าว มันมีประโยชน์ดี ประโยชน์มันเยอะแล้วก็มีราคา ทั้งต้นเลยขายได้หมดนะเพื่อนๆ ใครมีสวนมะพร้าวนี่ก็ดีเนาะ ได้ทุกอย่างทุกส่วนของมันเลย ทุกส่วนของมันเราขายได้หมด เป็นเงินหมด <coughs> ถ้าเรารู้จักทำ มีประโยชน์จริงๆ ดีกว่าปาล์มนะเพื่อนๆนะ ปาล์มนี่ เออเกี่ยวก็เราเกี่ยวเองไม่ได้ก็ต้องจ้างเขา ทางเกี่ยวไม่ได้ก็ต้องจ้างเขา แล้วถ้าถ้าไม่ถึงปุ๋ยก็ไม่มีลูกอีกปาล์มแต่มะพร้าวนี่ไม่เป็นไร มะพร้าวนี่ จะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยกูก็ไม่สนใจกูออกลูกอย่างเดียว ออกลูกให้อย่างเดียว ดกมั่งไม่ดกมั่งแต่ก็ได้ตลอดปี ถ้าราคาดีก็เนาะ ถ้าราคาไม่ดีก็เอาได้พอซื้อกับข้าว มันดีนะ มันมีประโยชน์ ป้าต๋อยว่านะ เป็นคนมีสวนมะพร้าวเนี่ย ดีดีดีมาก แต่ของป้าต๋อยบ้านป้าต๋อยนี่ของน้อง มีไม่กี่ต้น มี รู้สึกว่าจะยี่สิบกว่าต้น รอบสวน ปลูกไว้ริมริมแดน เพราะว่าตรงกลางเขาจะเป็นปาล์มเขาปลูกปาล์ม เนี่ยประโยชน์ ประโยชน์ของมะพร้าว ทั้งต้นเขามีราคาทั้งหมดเลยเพื่อนๆ ใครจะไปนึกนะ ว่าทางมะพร้าวก็ขายได้ เปลือกมะพร้าวก็ขายได้ กะลาก็ขายได้ ต้นก็ขายได้ สมัยก่อนป้าต๋อยคิดแต่ว่า เออ ขายได้แต่ลูก ขายได้แต่ลูกมันเท่านั้นเอง พออยู่มาอยู่มา อืม รู้เข้ามาเรื่อยๆ โอ้ การมะพร้าวเขาก็ซื้อ เปลือกมันเขาก็ซื้อกะลามันเขาก็ซื้อ <laughs> มันมีประโยชน์ทุกอย่างเลยทั้งต้นของมันเนี่ย ประโยชน์สารพัด เป็นเงินเป็นทองด้วย ปลูกมะพร้าวทิ้งไว้ดีนะเพื่อนๆนะ มันขายได้ทุกส่วน <coughs> ตอนนี้ก็เริ่มจะขึ้นแล้วราคามะพร้าว รอบที่แล้วป้าต๋อยได้อะไรอะลูกละ <coughs> ลูกละสิบสองหรือสิบสามบาทนี่แหละ รอบนี้ไม่รู้ได้เท่าไหร่ ก็ยังไม่ได้มาขึ้น อ่ะ ก็พอได้ซื้อกับข้าว พอได้ซื้อข้าวสารซื้อกับข้าว โอเค คลิปนี้สำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับมะพร้าวโดยเฉพาะเลยเพื่อนๆ ประโยชน์ของมะพร้าว ทุกส่วนมีประโยชน์ ก้านก็ขายได้ ลูกก็ขายได้ เปลือกมันก็ขายได้ กะลาก็ขายได้ ต้นก็ขายได้ <laughs> สรุปแล้วขายได้ทั้งต้นเลย มะพร้าว โอเคนะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับมะพร้าวโดยตรงเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า